โอ้ยพี่น้อง
เลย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 
ของแท้เลย
ของแท้สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกุสู่สุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อ่ามื้อนี้หมอยาวมาอยู่บ้านนาหนุกเขียนเนาะพี่น้องเนาะอ่าซึ่งพ่อแม่พี่น้องน่าสิจำกันได้เนาะที่คือฮาในเรื่องนี้เนาะที่อันอ่ามีผู้ใหญ่อ่ามีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อายุ70ปีได้เมียอายุ15ปีเนาะบ่ยาวก็เห็น อ่าทั้งช่องบ่าวพรเพิ่นน่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ทั้งช่องอันบ่าวลาวเพิ่นเอาลงไปเนาะบ่าวยาวก็อยากรู้เรื่องรู้ราวเนาะว่าพ่อใหญ่เรามีของดีหยังเนาะเราก็มีอ่าเมียอันเด็กน้อยเนาะแต่เราไล่เฮ็ดไปพ้อกันไปเจอกันได้จั่งใดเนาะพี่น้องบ่าวยาวก็อยากรู้อยากเห็นคือกันเนาะว่า เป็นจั่งใดมาจั่งใดคือได้เมียส่ำน้อยตอนเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยว่าที่มาที่ไปของพ่อใหญ่กับอ่าเมียเราเด็กน้อยนี่เป็นมาที่ไหนไปเจอกันได้เนาะโอเคพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพ่อใหญ่โดย <laughs> สบายดีน้องโอ้
มานั่งเพ่
โดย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 อันนั่งก่อนนั่งก่อนอืม
เมื่อไหลควาย
โดยโดยโดย
พ่อก็บอกพรที่นี่คนในหัวพายนี่แหละได้ยินเสียงรถในยูทูบนะ
เอาค้อนกันมาบ่
มานะเอาเครื่องมาให้ชุมนะเป็น
โอ้เมื่อแล้วบ่
เมื่อแล้ว
เพิ่นเมื่อทางคุณบ่
เมื่อนี่เมื่อสั่งไฟขาด
อืมมาแต่หึงแล้ว
มาเฮิงเติบ
โดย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 พอตู้ชื่อหยังเนาะ
ชื่อพาย
ชื่อพายอายุจักปีแล้วเจ้านะเจ็ดสิบบ่
เจ็ดสิบ
<laughs> คือสิบ่ให้ถามเนาะคนนี้คือสิบห้าปีแม่นบ่
โดย
อันเข้าเรื่องกันเนี่ยนะจักว่าอยากรู้เด้มีของดีหยังเจ้าน่ะ
ไม่ได้มีเลยเอมาแต่ใส่บอกคม
ว่าสิมาขออยู่แล้วนี่น่ะ
มีเลย
เออ
มีแต่ความบอกความว่านั่นแหละ
โดยโดยไปฮักไปมักกันอยู่ไสน้อ
มักในนี่แหละในเถียงคนนี่แหละ
ใช้เถียงเพิ่นน่ะ
นี่แหละเถียงคนละ
อันนี้เถียงเพิ่นเถียงเจ้าได้สบัดนี้
โอ้ยสีอะไร
อ๋อเล่นจักมือบ่ตุ
สองเดือนนี่แหละ
<laughs> สองเดือนเลยเลยติ
มาเผาอ้อย
อ๋อ
เป็นรับจ้างเขาเจ้า แล้วก็เผาอ้อยแล้วก็เทมาลิ้นเนาะ
อืม
ก็เลย
โดยผูกแขนผูกหยังเรียบร้อยเนาะ
เป็นมักเป็นหักกัน เรียบร้อยแล้ว
ผูกแขนแต่งงานเรียบร้อย เท่าไหร่น่ะค่าดองนะ
เรียบร้อย ไม่ได้มีละยังเป็นหนี้กัน ยังเป็นหนี้โคตรหนี้วงอยู่
โอ้ใช่ไม่เท่านะ
นี่
พูดว่าไม่เท่านะโอ
นี่นั่ง้
โดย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 ไปอันโทษเด้อจะมาหาก้าวไกลเด้ออ่า ไปฮักไปมักนี่อันหวังไหนเนาะเพิ่นเนาะ ยิ้ม
ตอบรู้แล้ว
เออ
ความจริงเนาะ
มักหน้าตานี่แหละ
อ๋อมักคำเว้าคำหยังหยังเนาะ
โดย
แล้วมักเว้าหยอกเว้าหัวม่วนอารมณ์ดีบ่
โดย
โดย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 อ๋อเจ้าน่ะมีอันอยู่อันไอ้น้องอยู่คนเจ้าน่ะ
สามคน
สามสี่คนเป็นคนที่เท่าไหร่
ลูกหล่า
ตุกหล่าบ่
โดย
อ๋ออันโทษแล้วเจ้าก็เคยผ่านมีผัวมีผัวมาก่อนอยู่บ่
บ่
อ๋อบ่เคยเลยบ่นี่
บ่เคย โดย
โดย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 อ๋อเจ้าเจ้าเป็นคนบ้านไหนนะลืมน่ะ
ชีวิไล
ศรีวิไลเออศรีวิไลอันมื้อนี้
เออชีวิไลนี่แหละคำประตู
อ๋อ
ร้านประตูนั่นก็ได้ ร้านชายเฮาในลูกแม่กับประตู
โดยโดยโดยบ่โต้น่ะเนาะ
เออผมมาทีหนึ่งแล้ว
โดยโดยโดย
โดย
ร้านแล้วน่ะโบราณคิงๆนั่นแหละ
คือ โดยโดยคือเฮาก็เห็นอันช่องยูทูบเบอร์ใหญ่นี่คือช่องของบ่าวพรเนาะ
จ้าจ้า
ด้วยความอยากรู้อยากเห็นแหละอันก็เลย ติดตามมาก็สุดท้ายเป็นคือบ่จิตนั่นล่ะพอ
โอ้
เนาะหายากเนาะพ่อน่ะ
แต่มื้อนี้ก็มาพ้อตัวจริงมันมันเป็นจริงบ่นะ
เพื่อสิพ้อพ่อ เพื่อสิพ้อเจ้า
โอ้ยแต่ละคนบ่มีเนาะ
เออ
แจ้งแล้วก็เมื่อพ้น
เฮ็ดหยังแต่ละมื้อน่ะ
เฮ็ดชวนนั่นบ่ใหญ่
อ๋อโดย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 
เป็นอะไรบ่มีแจ้งแล้วก็เมื่อพ้น
อืม
หน้าพ้นหน้าที่สิไรไปไปได้หน้าบ้านมีบ่มียามเอา
โดยโดยโดย ในที่สุดก็พ้อเนาะเนาะอ่าตามหามาโดนนานเนาะเห็นแต่ในช่องอ่าบางคนกับ
เออ
อ่าบ่าวลาวเนาะก็มาหากันก็คำเว้าคำจาเรานี่เนาะบ่ได้มีหยังเนาะ
บ่บ่ได้มี
แม่นบ่ขอแหน่
มันบ่มีมีไปสั่งเลย
โดยโดยขอแหน่จักอันหน่อย
วันนี้ก็ให้เอาไปขายเอาเงินแหละ
บ่แม่นบ่อืม
บ่มีแล้วก็ว่า
ลมกันคุมื้อคุมื้อบ่
ก็บ่ว่าดอกก็ล้มเว้าไปเล็กน้อยนั่นน่ะเนาะมันก็บ่จะกล้าบ่ได้แหล้วเว้าไปซื่อๆเว้าก็เว้าหยอกนี่แหละ
อ๋อ ว่าเว้ามาเพิ่นมักอีหลีบัดนี้
เออมักเลยมักแล้วก็จะเอาได้
ยิ้มไป ยิ้มไปปุ้ยอยู่
ว้าว นี้ก็มาแล้ว
ผู้เมียก็เนาะอืมโดยโดยโดย
อันว่า อันพ่อน่ะอายุ70บ่
จ้ะ
อัน
อ่า
ผู้น้องเพิ่นน่ะ15 ปี
สิบห้า
โอ้เนาะ
อืมโดยโดยโดยเราก็อยากไล่แหล้วเราก็แบบนี้เราจึงว่ามาขอของดีนำนี่
มียังไง
บ่มีหยังถ้ามีหยังไปหาเงินติ
มันมีขายเงิน
อื มโดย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 
เอา พอได้มัน
อันพ่อน่ะมีพ่อมีลูกมีเต้าอยู่บ่
ถูกยากเลยแหละ ลูกเมียก่อนนั่นสาม
โอ
เมียที่สองน่ะคนห้นึ่ง
เพิ่นวันนี้เพิ่นเสียเบิดบ่
บ้านเนี่ยเมียที่สามนี่ตายออกทั้งแห่ทั้งทมไปปัวอยู่เมืองไทยข้าวประเทศลาวเขาย่างแต่บ้านนี่นะ
โอ้
ไปหาหมอประสาท
โดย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 
ย่างแต่บ้านฮอดท่าโพรถยังบ่มีตอนนั้นเนาะ
โดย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 
แล้วก็มาแล้วเกิดมาแล้วก็มาเช่าน้ำมันบ่เช่าไปอยู่เมืองไทยก็ได้ แล้วมาเช่าน้ำมันคำตันชัยคำเนี่ยเรา
อ๋อ โดยโดย
ต่อมาอีกพอดีหกสิบบ่ยังบาดเป็นใบ
อืม
มีอันจะได้มาเอานางอันนี้ก็ได้
คืออันเกิดความรักความรักก็คือเกิดจากป่าอ้อยเนาะ
อืมก็
พอมาตัดอ้อยอยู่นี่เนาะ
มาเผามาเผาเพื่อจะ
เนาะเอา
แล้วอ้อย
ได้เผา
โอ้
เผา
โดยโดย
เผาให้บริษัท
โอ้ยดู
อ๋อ
อะไรแล้ว
โดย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 บ่มาแดงนี่มานอนเทือนบ่บ่แดงนี่
มาแล้ว
นอนนาบ่
มาส่งควายกินนี่เดี๋ยวพ่อก็บอกพร
อ๋อ
ก็เลยล้มกันในคนพายกันเป็นสัมภาษณ์อยู่หน่อย
โดยโดยบัดนี้บ่ได้นอนบ่อยู่เรือนนี่อะมื้อนอนเรือนบ่
นอนนี่แหละ นี่แหละเฮือนกะดินก็บ่มีนี่ ดินบ้านไม่เท่าก็บ่มี
เอ้า
อันนี้แหละเฮือนในบ้านแน่
แล้วเรือนที่
เกิดมาอยู่หมองนี่เลยเนาะ
อันเรือนที่หม้องผูกแขนเด้ของไผ
เจ้า ของเจ้าโคตรของน้องชายเพื่อน
โอ
เพื่อนผีว่าฉันเสีย
้
เล่าถึงพวกนี้นะเขาถือผีได้
โดยโดย
อืมมันวิทย์หันแต่เพิ่นจะส่งมาหาเอื้อยหาน้องเพิ่น
อ๋อ
โดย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 
อืมพวก พวกนี้พี่เราถึง
อ๋อ
พวกนั้นเขียนน่ะ
ไปหาหยังสู่อันมาสู่ลูกสู่เมียกินบัดนี้
บ่มีเลย
ตลกเลยเราอะนะ
ตามมันถูก
ก็เอาก็ไอ้บางครั้งเราก็ย้อนแบบนี้แหละนี่
บ่มีแหละเหรอ
บ่มีเลย
อืม
มีแต่คำบอกคำจาแหละเนาะ
นี่ได้คำว่าคำจาได้เลยเนาะ
มันก็ไม่ได้เกิดจาก
บ่ได้
อย่างไหนอย่างหนึ่งไม่ได้เกิดคำบอกคำจานี่แหละ
เออบ่ได้คือเว้ากับเจ้าเว้าว่าพ่อแม่บังคับเจ้าหน้าที่บ่มี
อ๋อ บ่ได้ถือของถือหยังเนาะ
บ่บ่ได้มี
อืมหลายคนอาจสงสัยว่าถืออีนางถือของบ่จักเพิ่นว่า
หลายคนก็ว่าแม่บังคับเนาะก็บังคับนี่เด็กน้อยจังนี่นี่บ่มีทางออกแม่นผูกคอตายโลด
อ๋อๆโดยโดยโดย
เบิดเท่านั้นเนาะคนน่ะบ่มีทางไปได้สัก
อ๋อ
คนบ่ได้เที่ยวบ่ได้ไปใส่นางอันนี้ล่ะสิแล้วอยู่ในนี่แล้วนี่
โดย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 
ว่าว่าคนนั้นกิเลก็นั่งน่ะสิแม่นแน่น่ะเนาะ อันนี้บ่ได้ไปพ่อนบ่ลำในสายบ่ได้กินกินเหล้ากินยาน้ำหมู่
จ้าๆอีนางก็คือบ่เว้านำแหน่
เดี๋ยวเบิ่งแน่
แม่นแหล้วบ่บ่บ่ถามเนาะอันนี้ถามแต่อันพอแล้วอะอืม
ถามแล้วเนาะ
เจ้าก็เคยแบบว่ามีผู้ว่ามาลมมาหยังอยู่บ่
บ่
อ้าวบ่มีเลยบ่
บ่
ผู้แรกเลยบ่นี่
โดย
อ๋อปังเลยบัดนี้ <laughs> โอ้เป็นจั่งใดอันคือว่าบ่เคยถือว่าลมบ่ได้ออกไปอันภายนอกบ่
บ่
ฮะอ๋อโดยโดยโดย อ๋อบ่ได้ออกไปตลาดตะลีบ่
บ่
อ๋ออยู่แต่ไร่แต่นาก็แต่เกิดบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อีหลีบ่ <laughs> อย่าคู่เด้อีหลีเนาะอือโดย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 พอเห็นเลาแล้วมักเลยแม่นบ่
อ๋อ
<laughs> เพิ่นแซวทำบิดทำบ่น่ะคิดจั่งใดฮักอยู่บ่ทำบิดทำบ่กะ
มักขึ้นมัก
อ๋อมักเลยบ่
โดย
อืม
ไอ้คำแรกที่พ่อตู้เพิ่นสิมามามาจีบมันใช่แบบใด
เพิ่นก็มาหยอกมาหัวนี่แหละ
เอา
อีหล่าอีนางจังซี้บ่
นี่นะ
อีหล่าอีนางหรือบ่หรือบางเพิ่นว่าจั่งใดตะกี้เพิ่นเพิ่นเวลาเพิ่นเล่นนำ
เพิ่นถามนี่แหละเพิ่นว่า เอ้าบอกผู้เฒ่าก็ตอบว่า เอ้า
อ๋
เออ
เว้าลิ้นเว้าหัวนำกันนี่แหละ
อ อ๋อใจบ่ที่หยอกกันไปหยอกกันมาแล้วเนาะ
โดย
ใจหั้นแหล้วหั่นข้อยเว้าเองข้อยเด้อตัวนี้นะ เนาะโดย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 บัดว่าสิเราสิร่ำรวยก็บ่ได้ร่ำรวยบ่
โดยไม่ร่ำรวย
อ๋อฮักมักอยากมาจากใจอีหลีเด้เนาะว่าร่ำรวยก็บ่ได้รวยแล้วว่ะอันค่าอันค่ารองก็ยังเป็นหนี้อยู่
มันเป็นนี่
บัดเรือนอยู่ก็บ่มี
เมื่ออยู่กับบ่มี
ดินอยู่ก็บ่มีอีก
ดินอยู่กับบ่มีน้ำน้อยไปพื้นก็บ่มีเฮ็ดได้ซะ
โอ้โดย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 
ตักน้ำห้วยมากินคู่มื้อนี่เฮ็ดได้ความทุกข์ยากนะอืมแต่ว่า
โดยโดยโดย
ธรรมดามันคนนะเนาะมีช่างมีน้ำมีไฟกะ ธรรมดา นี่
อ๋อ
น้ำสร้างก็บ่มีไฟก็บ่มีนี่อยู่ในดังคำมืดเนี่ย
อ๋อโดยโดยโดยแสดงว่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อพากันอยู่นี่คุมื้อบ่
อยู่นี่แหละไปซะ
อ๋อ
ไม่เท่าก็บ่มีคือกัน
อ๋อโดยโดยโดยพ่อเฒ่าแล้วยังอยู่บ่พ่อเฒ่า
ไม่เท่าก็ยัง
โดยโดยโดย
เพิ่น ไปดำนาแสง
เพิ่นไปดำนาแซง
ไถนา
โอ้จ้าจ้าจ้ามื้อนี้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ซั้นน้องหล่ะ
ยัง
ยัง
โดย
คิดว่าสิได้กินข้าวกับหยังเพิ่นสิหาหยังมาให้กินมื้อนี้
บ่มี
บ่มี <laughs> ตลกเลยเว้ยว่ามาตลกเนาะ <laughs> เลาก็เป็นคนตลกเลยพี่น้องเอ้ยอื
เนาะอ่าเราบ่เคยแบบว่ามีอ่าผู้บ่าวเขามาจีบเลยเนาะตั้งแต่แรกอะเนาะ
ม บ่บ่บ่อยู่แต่ในไร่ในนาเราอะ
บ่
คือถ้าว่าสมมุติเด้ออ้ายมาจีบก่อนเรานี่สิมักอ้ายอยู่บ่ซะ
บ่
ฮะ
บ่ เออโดยโดยโดยบ่เอาเนาะ
บ่มักเออเราบ่เอา
เราบ่เอาเราบ่มักแบบนี้
โอ้
เรามักแบบนี้ อันยื่นไปเท่าใดแล้วอันพออันอ่าค่าดองนะเว้าให้ฟังแหน่มีมีเท่าใดค่าดอง
มันก็มีสี่หมื่น
ยื่นมาแล้วสี่หมื่น
มีหกหมื่นเป็นหนี้ไม่เท่าอะ
บัด อ๋อแสนหนึ่งบ่
ขอลองแสนหนึ่งเนาะ
มีงัวนำบ่
มีงวดตัวหนึ่ง
มีงัวตัวหนึ่งโอ้
กายน่ะบ่มีบ่แลนะฮัน บ่
โอ้เลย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 
มันมีเงินล้านเงินแสนหรอกเท่านั้นแหละมันยังเป็นหนี้จะโคตรวงอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยอย่างหาในใช้
อื ม
เฮ็ดไม่ได้ก็บ่ได้เลย
เลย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 คุ้นๆเนี่ยเนาะน้องหลานี่เขาเคยเห็นอยู่ไสวะ <laughs> อ่าผูกแขนกันมื้อใดนะ
หกหกคำ
หกค่ำ
หกคำที่นี่แหละ
อืม โดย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 
บ่ได้เฮิงนะหากวิทย์คลำสี่หาคืนเลยมื้อหกคำมื้อวันเสาร์
โดยแต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะพากันเฮ็ดหยังกับลูกกับเมีย
เพื่อนกับลังเทือกับเมื่อนั้นนายแซงกับร้านอยู่มื้อนี้น่ะพวกร้านเมื่อเพิ่นอยู่ตัวเองก็เมื่อพูดแล้วเมื่อชวนพุ่นแล้ว
อ๋อ
คำมันจะเห็นกัน ไปไปไปมันนะ
โดยโดยอ๋อแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่บ่ได้อยู่นำกันบ่
ก็
อ๋อไผก็ไปต่างคนไปเฮ็ดเวียกบ่นี่นะ
เออ
อ๋อลำนาเซงนี่ลำเอาข้าวบ่พอหรือว่าลำเอาอันเอามาข้าวมากินนี่บ่หรือว่า
แล้วมาเข้านี่แหละเขามากินนี่แหละ
เอาไปขาย
บ่เหลือข้าวกินก็บ่มี
อ๋อ
หน้าก็ผัดแห้งแรงอย่างนี้มันบ่ได้เท่านี้หน้าโนนนี่เนาะบ่ได้ที่เจ้า
โดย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 อ้าวอันเฮ็ดจั่งใดคะน่ะสู้ๆนะ <laughs> ดีใจบ่พอได้เมียเด็กน้อยดีใจบ่เอ้ยก็ดีอยู่
ดู
เออ
เนี่ยบ่น่าถามเลยเนาะ
เออโอ้บ่ดีใจแล้วสิเอาเนาะเราก็มักของเรา
โดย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 อ๋อแสดงว่าพ่อกับบ่ได้แม่นคนร่ำคนรวยเนาะ
บ่เหลว
อ๋อพ่อได้ว่ามหาเศรษฐีอ่า
บ่คืออันข่าวเป่าปิวก็จะเว้าดอกว่า
อ่าจะ อ๋อ
เฒ่าป้ายร่ำรวยมันสิมีไปซะ
อืม
ก็มีก็ได้เฮือนแล้วเนาะแล้วรถไม่คู่มาขี่แล้ววะ
โดยโดยโดย โดย
อืม
นี่แหละที่อ่าตามหาประตูเนาะว่า
นี่แหละที่ไปที่มานั่นน้องน้องหลามักพ่อตู้หม้องใด
โอ้ หาได้ยินบ่พรว่าว่ามีรถกระบะสองคันเอาเงินมาถอกบ่ได้เห็นไผนาหาว่า
ถอกแบบใดพ่อ
ว่าเอาเงินมาช่วยหั่นนา
อ๋อไผ
เจ้าบ่ได้ดีนะอันพระเฒ่าพาย ได้แต่เงินเจ้าได้15,000มื้อน่ะได้มาสัมภาษณ์มาเนี่ยเฮาว่าเพราะบ่จากสัมภาษณ์บ่บ่เท่านะ
อ๋อ
เงิน20,000กีบเฮาว่า4-5มื้อแล้ว
โดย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 
ว่าก็แม่นเนาะในหัวพายกินเพิ่งหากับเมืองเพิ่นเอาเครื่องมาตอด
เพิ่นเอาหยังมาฝาก
มาภาพเป็นประผมเป็นหยังแล้วชุมน้องปนินนี่ได้เถียงเราน่ะ
อ๋อ
น้องสาวอันเฒ่า
โดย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 
พวกเพิ่นก็นั่งนี่ชุมบ่พรมันก็สัมภาษณ์เลยเนาะ
อ๋อเอ้ยก็คนหลังเนาะเพิ่นก็อยากเว้านำล่ะ
แล้ว อืมบ่ว่าในพวกนั้นบ่ได้
อ๋อ
พระเจ้าได้ได้ผู้ 2,000แล้วพวกน่ะ พวกน้องสาวเพิ่นคนนี้นะอืมโอ้ซื้อโทรศัพท์พอแล้วคนน่ะเลย
อื ม
บ่มีเนี่ยอยากได้
คือบ่ซื้อเอาซะอันอ่าเงินค่ารองนะ
พระดองก็บ่ตู้บ่บ่ได้พ่อใดเขาเจ้าไม้เราฮะของไม้ก็อยู่หั่นได้
โอ
อ๋อใหม่ไอ้ที่ว่า
้
ยัง
บ่
เด็ก
ยังกันอยู่หันเด้
ใบบูดใบเน่านี่ก็ตัวละแสน
ฮะ
ยังยังกันอยู่หัน
อืม
ตามพอบอกพ่อบ้านยังกันอยู่หันหมด
อ๋อ
อยู่ในเงินแสนน่ะนะเงินมันยังถอกบ่เบิดบ่ได้ค้าง
คือที่ว่าสินสอดนี่คือมีมีได้แต่อันเฮ็ดจัดงานนี่บ่นี่
เออ
โดย
มีแต่ตัวเลขแม่นบ่
โดย
อืม
เบิดเงินสี่หมื่นบ่พออีก
ซื้อนั่นซื้อนี่มันมันมันก็หมดมันบ่พอ ซ้ำ
เขาไม่ก็อยู่ในหันไปสั่งนะ
โอ
เพิ่นใหม่นี่ใหม่แบบนี้นี่ใหม่แบบ
้
อ้าวจูเห็ดกินนี่ก็เป็นหนึ่งชาพันชาพันเขาไม่ได้เราถึงได้
ว่า
แบบว่า
อ๋อโดยโดย
ไม่น้ำเคยได้หักเคยบ่มี
เจ้า เจ้าโคตรอันนี้เขาก็เอาสองล้านสามล้าน
บ้านนี่กกห้ากอีก
อ๋อ
ทางเนี้ยนี่ใครแน่กกห้ากบ่ตะกี้นี่ควายเป็นตัวบ่ได้ไม่เคยได้กกห้าก
โดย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 
เราถึงนี่ได้
โดย
ฉันเป็นชื่อว่าบานสลาสลาน่ะควายบ่ทุนรุนหลังนะ
อื
อันนี้นี่จะเบิดไปแล้ว
ม
มันสมัยมันนั่น
โดยโดยโดย
ที่บ่ได้แล้วพวกเราถึงว่าโถ
บัดปีใหม่เด้ปีใหม่พากันไปพาเมียไปกินเลี้ยงอยู่ไส
จะกินได้ซะ
อยู่นาบ่
อยู่ด้านเลยแหละเงินไม่ถูกกินซะได้
ยังโดยอยากกินโอ้โดยโดยโดยน้องลาบ่อยากอันเมื่ออันเด่นปีดอกปีใหม่บ่อ๋อหยังก็อยากสิอยู่นำเราเนาะ <laughs> โดยโดยโดยตั้งแต่อยู่นำกันมาเคยแยกกันแล้วบ่ยามคืนนี่อืมคิดนอนคืนนี่คือสิอยู่อันปานตุ๊กแกแล้วเนาะกับแดบอยู่จักบ่
ไผไผไผกดกันก่อนผู้ใหญ่บ่
แล้วเราก็อยากอายเด้เนาะถามคำถามเนี่ยเราอะ
อืม
เราทุกคนนั่นแหละ
เออผมได้หักกันเนาะ
เออ ไปหากันเถอะเนาะโดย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 อ้าก็พอฮู้เรื่องฮู้ราวเนาะอ่าน้องหลานี่เป็นคนบ้านนาหนองเขียนได้บ่อ๋อ
เห็นบ่ไม่เท่าหนักอ่ะ
ลูกเคยกับ
เฒ่าเนาะ
ข้าแต่นางสัมภาษณ์เนาะพี่น้อง
อันว่าอันนั้นไม่เฒ่าเนาะ
เจ้าจ้ะ
อ๋อโดยโดยโดยเดี๋ยวอัน
แม่เฒ่านะจักปีแม่เฒ่า
เดี๋ยววางหาชิ้นนี่แหละ
ห้าสิบสอง
เอ้า
สอง
เราจะทำได้เลยนะ
โอ้โดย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 
เดี๋ยวเพื่อเพื่อความแน่ใจเนาะเดี๋ยวบ่เสียงอยู่แม่เนาะเอา
โดยโดยโดย
ไม่เข้าก็เป็นหลาน
ทำเป็นร้านอีก
ฮะ
เป็นหลาน บ้านนี่
ได้ไหนเดี๋ยวนี้
อันนี้ในลิ้นนี่
เอ้า
เมียนี่อ้าวเขาเจ้าเอิ้นน่ะเคยนั่นไม่เข้าเฮานะแม่เมียเฮาน่ะเป็นอันน้องแม่เรา
อ๋อ
แต่ว่าเราเที่ยวกันน่ะน่ะเคยน่ะเคยนั่นไม่เท่าเอิ้นเขาน่ะเคยน่ะเคยเนาะ
อ๋อ
แล้วเฮามาเผาแล้วบ่กินบ่ยำอยู่นี่มากินข้าวอยู่นี่ทั้งเที่ยงนะมานั่งนี่ก็เป็นลิ้นนี่
โดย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 
แต่ว่ามันเกิดแบบเป็นได้วะ เป็นว่ามันจะหานเขาก็ควันไปแล้วบ่ใหญ่เนาะเจ้าโคตรบ่ได้ได้เจ้าบ่ได้หนีแล้วอยู่กรุงเทพนั่นแม่นบ่จะหานแล้วเนาะจำเป็นแล้ว
อ๋อ โดยโดย
เจ้าเอาแล้วมันสิบ่หานเพิ่นว่า
เขาก็เห็นในโทรศัพท์นั่นแหล้ว
เออ
<laughs> เขาว่าเรื่องจริงบ่เขาว่าประวัติศาสตร์เลยนะ
เมื่อเขาเมื่อแจกในท้ายบ้านคาสิโนบุกมาได้เขาก็ว่าข่าวเบาปีได้เขาก็มาถ่ายตัวเองแล้วเนาะ
อื มีจักคนแล้วอันประตูอันมาซอยมาอันมามาถ่ายนี่
มาถ่ายนั่นเมื่อจะบิดนะกะเขาบักโต้กับอันน้องเคยสั่งก็น้องเคยคนบุพรน่ะนะ
โดยโดยโดย
มันคนบรรไผ่ฮะ
อ๋อเอาบ่น้อยเนาะ
เพราะนั้น เมื่อวันในเฮาเมื่อหน้าแหละปริปะเฒ่าไปน้ำนี่ปริปะพรมาอีก
นี่นี่แม่นปะเฒ่าวะนี่
เออเออเฒ่า
โดย
เฒ่า
แล้วเนี่ย
โอ้นี่คือพ่อเฒ่าเพิ่น
เป็นปะเฒ่าก็ลูกเคยเนาะพี่น้องโอ
บ่เฒ่า
้
นมลูกเคย
อะสิ
ตะกี้ตะกี้เพิ่นน่ะบ่เฒ่าได้
อ๋อพอ
มาในเฮาเพิ่นเพิ่นบ่เฒ่า
พอเฒ่านี่อะอย่าอย่าให้เครียดเอาเด้อสิกล้าให้ลูกเขยอยู่บ่นี่ชอบลูกเขยว่าไปเฮ็ดเวียกนี่
เอาที่ให้จังไดเนาะบ่เป็นเลย
ให้บ่เป็นแหล้วเนาะ
โดยโดย
ให้เพิ่นบัดใหญ่กว่าเฮาอีกซ้ำบัดนี้อืม
ตะกี้ก็เป็นเพิ่นผู้เฒ่าคือกัน
อ้าว
วันนี้มาวันนี้มากลับกันนะวันนี้อะ
อ๋อ
อ่า
เลยเลยเลยนี่แหละไปสลับซับซ้อนอยู่เนาะเอาไปมาน่ะมีเบื้องหน้าเบื้องหลังอยู่พี่น้องเลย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 
เป็นไง
มันเป็นไปแล้วเนาะ
เป็นเออ
อืมอืมอืม
แบบ
นี่ก็แต่เฮ็ด
ตามมันเป็นนั่นแหละ
มีแต่อ่าเฮ็ดให้มันดีที่สุดแม่นบ่
เออ
ครับเกิดจากความหักเนาะบ่ได้เกิดจากหยังเลย
เลยเลยเลย
เกิดจากคนสองคนที่ว่ามักหักกันเนาะ
แม่นแม่นแม่น
คือก็จะเว้าข่าวไปว่าแม่คมเพกจังซี่ก็มี
อ๋อเลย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 
นี่ดอก บางคนเอาขายลูกกินเขาเว้า
อ๋อคิดน้อยใจบ่น้องล่ะ
บ่
อ๋อยังบ่
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นความจริงบ่
โดย
อ๋อ
ดีแล้วคนเอาข่าวมาสัมภาษณ์ให้มันแจ้งไป
เกิดมักหักกัน
โอ
เนาะแจ้งไปหลายเติบเลยเด้
้
โดย
ตะกี้เนี่ยไม่ได้เว้าแล้วเขาน่ะทางไหนก็ได้แต่เพิดเลยนี่นี่นี่ไปเลยเด้
โดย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 
เพราะนั่นหลักของความจริงเนาะ
โดย
บางคนบอกแม่เฒ่าเป็นนี่ลูกเคย คุณลูกสาวเอา
อื
แต่ว่าเขาเจ้ามาแจ้งมาแก้ให้มันแจ้งพระเฒ่าก็สัมภาษณ์ไปให้มันแจ้งแก้ให้มันแจ้งนะอืมมันเป็นความ
ม เออโดยคือบ่ได้มีหนี้มีสินหยังกันเนาะ
ความจริง ไม่ได้มีมีชินกันไม่ได้หยัง
อ๋อ
มีแต่มักด้วยความจริง อืม
โดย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 
ความที่คมเหงบางคนเอ้ยคำคมเหงเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้จำนี่เนี่ยแม่นมันนี่ไปผูกคอโลก
โดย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 
ว่าทางกับข้าว่าก็เจ้าโลกแล้วมันก็ว่าโลกแล้วเนาะผมไม่ได้มัก
โดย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 
นะ แต่ว่าอืมดีแล้ว
อ๋อ
พวกข่าวก็จะมาแก้
จ้าจ้าจ้า
มันหยัง
สอบถามให้มันแจ้งไป
โดยโดยโดย
มันดีต่อไปพวก
โดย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 
เหาะช่องนั่นช่องนี่พวก
อืมก็คือพ่อตู้เราก็อยากมาอธิบายให้กันเนาะพี่น้องว่าอ่าเรื่องที่หลายๆคนเว้าก็บ่แม่นความจริงเนาะคือเพิ่นฮักมักกันมาอ่า จากใจแหละพี่น้องบ่ได้มาแบบว่าอ่าเป็นหนี้เป็นสินเนาะบ่ได้มีบ่ได้มีแบบว่าพ่อแม่บังคับบ่ได้มีไผบังคับเนาะเพิ่นฮักมักกันอยู่ที่ใจอ่าเพิ่นว่าอ่าหยังนะเฒ่าแต่แข้วบ่ <laughs> แอวยังไวคือเก่าเนาะโอ้ยโอ้ยหัวทั้งหลายหัวเชียวไทยแม่นแด้สานี่มีอาการหัวออกมาเลยย้อนแม่นแด้ฉบับนี้บ่เรื่องจริงนะหัวแล้วนะ เลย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 
ก็ยินดีนำเนาะ
อ่า
ที่
อ่าโอเคจังไดครับมื้อนี้เดี๋ยวเราสิต้องขอตัวกลับก่อนเด้อวันนี้เด้อ
เจ้าเจ้า
ขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะที่ให้สัมภาษณ์ให้อันให้ความร่วมมือเราก็อยากรู้อยากเห็นนั่นแหละ
เจ้าเจ้า
เราก็สอดรู้สอดเห็นเราก็ขี้ดื้อแหน่จักหน่อยนะว่าแล้วก็ <laughs> ขอบมุกขอบใจหลายๆเด้ออันน้องหลาชื่อหยังนะเราลืมเลย
จิมมี่
กิมมี่ป้า <laughs> อ๋อเด้อเด้ออ่าทางบ่น้อยเพิ่นอันอ่าสิผูกแขนเนาะพี่น้องเพิ่นสิผูกแขนให้สองผัวเมียเนาะ
แขนก็ตัดเนาะพอเนาะ
อ่ะจับเอา
พอเด้ออ่า คือเรื่องจริงเนาะพอเนาะคือให้อ่าปีใหม่แล้วเนาะก็คือมื้อนี้ก็อ่าลูกก็ได้มาเห็นตัวจริงแล้วก็อ่า
อื ม
ลูกก็สิได้ผูกแขนให้พ่อก็ที่เหลือก็อันให้พ่ออันอยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บที่ได้ความไข่ยามีเด้อการเหลือต่อไปก็ให้พ่อประคับประคองอ่า
อืม
คู่ครองนะเนาะพ่อเนาะอืมเจ้าเจ้าลูกบอกก็ยังบ่ทันเก่งหรอกอ่ะ
ผู้เดียวไม่เลี้ยวสิหรอ
อยู่เดียวไม่เดียวผูกแก้วไม่ทิพย์เด้อพอเด้อ
เออ
เจ้าเจ้า
จ้ะ
มา
ลมทำเนาะอยู่ในนากะ
โอ้ผมจะลงหอดเอง
เด้ออยู่ดีไม่แห้งเด้อไอ้ด่ามาลูก
อืมอีหล่ามาลูก
เอาแขนขึ้น
จักขี้ลูกจักขี้หละ
เด้ออ่ะอ่ะ
อันหนาวมั้ง
เดี๋ยวมาเพียง
อยู่ดีไม่แห้งเนาะก็คือเป็น
จะอายเพิ่นไปสั่งเนาะ
เออ
อ่าเรื่องจริงเนาะกับมื้อนี้ก็ได้มาผูกแขนต่อแขนให้อ่าให้อยู่ดีไม่แห้งเนาะความเจ็บได้ความไข่ยาให้มีเด้อเนาะอ่ะให้ฮักกันจูนิรันดร์เจ็บ
อืม ได้ได้ได้
ก็คืออ่า
อ่ะ แม่ไม่ผูกให้ผูกแขนมาซะฮักก็อยากผูกเด้
โดยโดยโดยเนาะก็สิเป็นจังใดก็ขอให้ประคับประคองกันไปเด้อเนาะ
ได้ได้
โดยโดยอ่ะบ่เชียงก็ยังเว้าทันเป็นอยู่ฮะได้อ่ะ
ขอบใจอ้ายเอ้ย เด้อหัวเลย
โอเคพี่น้อง
ได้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 
นะ
ยังเว้ายังบ่ทันอ้าว
น้องหล่าอันไหนเงินนี่ซื้อซื้อครีม
มันเห็นยังแล้ว
อยากหัวเด้บ่หยอกซื่อๆเด้ออย่าไปถือสาเด้อตู้เด้อมันเด้อซะสิไปเนาะนั่นแบบบ่ตู้กันมาอ่ะบ่เดียวไม่เดียวเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้ออ่าเราก็มาเห็นกับตาแล้วเนาะก็คือพ่อแม่พี่น้องรู้เนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่มีหยังพุ่นน่ะบ่มีของดีบ่มีหยังเลย อันแต่หัวใจล้วนๆเนาะอ่าอยู่ดีมีแฮงเนาะเราก็เว้าบ่ค่อยเป็นเออ
นี่แหละบ้านนาชิโนดวานชื่นเนี่ย
อ่ะอ่ะ
บ้านบลำใจอย่างนี้
อ่ะอยู่ดีมีแฮงเด้อบัดนี้เด้อ
เขาก็บอกเขาเป่าปีก็แล้วก็ว่า
บ่เดียวไม่เดียวให้ฮักมักกันแล้วเนาะให้ให้กอดอุ้มกันบ่เพิ่นเอิ้นว่าหยังนะประตูอวยพรเก่งคือสอนเฮาจังเว้าบ่เป็นเด้เนาะอยู่ดีมีแฮงกันอยู่ดีมีแฮง อ่ะจั่งใดก็ขอตัวตัวกลับอีกเทื่อเนาะโดยโดยอ่าสบายดีพ่อตู้กับอันโดยน้องหลานสบายดีโดยโดยโดย
บ้านทางเฮือนเด้อลูกเอ้ย นี่ไม่แห้ง
จ้าจ้า
ก็เนาะถ้าว่าก็ฮักแพงกันจริงเราก็ก็คืออะลูกเต้าก็มามื้อนี้ก็กับทีมงานนั่นแหละก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องเฮาน่ะเบิ่ง
ให้ทั่วโลกเห็นเนาะ
ให้ทั่วโลกเห็น <laughs> พี่น้องแล้วก็เนาะ
ว่าสิกลับก็บ่ได้ยังบ่ได้กลับอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่าก็คืออยากให้อาน้องเพิ่นน่ะให้ความให้ความฮักเนาะมันสิเว้าแล้วก็เนาะ
เก็บดิ อ่า โดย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 
อ่ะหอมก็ได้หอมจังใดก็ได้กอดกันจังใดก็ได้น้องเอ้ย
อ่า
บอกนะแม่
โดยโดยเอาก่อนนะแม่
โอ้ยพี่น้อง
โดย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 
ของแท้เลย
ของแท้
อ่าโอเคเนาะชาวพงเนาะ
อ่ะ อ่ะโอเค
จ้าจ้า
อ่ะครับขอครับตัวแค่เพียงเนาะบ่เสียงนี่ก็อ่าโอเคสบายดีโดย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 
ใช่ช็อต
ไป
อ่าโอเคเนาะพี่น้องเนาะตามเรื่องราวที่อันน้องจิมมี่กับอ่าพ่อตู้เพิ่นบอกมาเนาะว่าฮักแพงกันอยู่ที่ใจเนาะเมื่ออันเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือว่าเป็นหนี้เป็นสินพ่อแม่เป็นหนี้เป็นสินบ่มีเนาะพี่น้องฮักกันที่ใจล้วนๆเนาะพี่น้องเนาะอ๋อก็บ่ยากก็อ่า ประมาณว่าร้อยหนึ่งนี่สิมีอยู่สองคนหรือผู้เดียวส่ำเนาะพี่น้องเนาะที่เฮ็ดได้คือจั่งพ่อตู้เราเนาะเราก็อ่าฮักแพงกันที่ใจดีอ๋อยอมบ่ยอมก็ยอมรับอยู่เนาะอ่าเนาะก็มีแต่ยินดีนำเพิ่นเนาะที่อันเพิ่นได้อันอ่าเมียส่ำน้อยก็ว่าได้เนาะอ่ารุ่นเหลนนะพี่น้องอ่ะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่ยาวก็ต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอีกหลายๆคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปของบ่ยาวเนาะขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่เป็นกำลังใจให้บ่ยาวตลอดตลอดมาเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังอ่า หมอยาวก็อยากรู้อยากเห็นเนาะพี่น้องอยากรู้อยากเห็นแบบว่า อยากเข้ามาสอบถามเนาะที่ไปที่มาแบบใดเนาะนะอ่าเพราะว่าเห็นกระแสของอ่าเพิ่นกำลังมาแรงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคพี่น้องตามเรื่องราวที่เราบอกก็ประมาณนั้นน่ะเนาะพี่น้องเนาะอ่านให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งรับเบิ่งชมเอาเองเนาะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้หมอยาวก็สิขอกล่าวคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดคู่สู่ทุกคนสบายดี.